อืม
นี่นี่เขาทำลายเซ็นเห็นไหม นี่
เดินมาที
ก็ยังไม่ขึ้นไง
แต่คือไม่ใช่เราเราทำยังไม่มีสิทธิ์ได้ทำ
เฮ้ยนี่สิ โอ้โหไม่กดเออ
ทำใบรับรองเราไม่ได้
สิไปรับรองเฮ็ดหยังภาษาลายเซ็นให้ถามแหน่
ก็จะไปเซ็นมั่วไม่ได้นะ
เห็นแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้พวกข้าราชการ
ไหนไม่เห็น
ต้องมีใบแจ้งแจ้งอำเภอ
ไม่มีอะไรเลย
ไอ้บอกจากใจ
แคะฟันก็ไม่เคยพูดดีๆมาจิ้มฟันมาขึ้นตีนนะอย่างนั้นนะ
ว่า
อ่ะ
เนี่ยมันเล่นไม่ได้เพราะว่าเหงื่อมันเต็มมือน่ะ
เออ
ผัดกะเพราหน่อย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ใครใครใคร
สู้อย่างมีสไตล์
ใคร ตำรวจใช่ไหม
เหลือกี่ตัวเนี่ย
นี่แหละ
ไม่ได้มองเลย ไปไหนเนี่ย ผูกข้างๆ สูสีสูสี
ทันไหม
ทัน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 
เนี่ยอยู่ที่จังหวะใครใครใครกดตรงเนี้ยที่อยู่จังหวะเนี่ยตอนลง
Hot drop. Stay alert.
ใครกดโหมดดูจังหวะคือลงได้ก่อน โอ้ยเราถึงก่อนเราถึงก่อนไม่ต้องหนี
ไม่หนีไม่ได้หนี
Got a gun!
ลงมาที่จบเลย ผ่านแล้วแล้วผ่านละ
ไม่ทันใครเลย
เกียร์นาทีผ่าน
เออ ยิงไม่ทัน ไม่ทันเองเนี่ย ไม่ทันอ่ะ นี่ เป็นประโยชน์มาก
เนี่ย
เฮ้ย
เขาต้องเข้ามาตอนมีตัวถึงจะได้
เฮ้ย
เออ
ได้ทักษะ
สองร้อยหอยสองร้อย สองร้อย ร้อยเยอะ เออ
ไม่ให้เอ้ากูโดนยิงตายกูจะไม่ทันนี่ตรงนี้แหละ เอาไม่ทันไหนเฮียมันมายิงเขาตายอ่ะ
ได้เท่าไหร่ ได้กระบอกเดียว
เออ ไอ้โยกูกำลังยิงกล่องเลยไอ้เหี้ยมันมายิงเขาตาย
เนี่ยซื้อมันจะเล่นแบบนี้ เคดีศูนย์กลับไปเนี่ย พอ
อืมอืม ว่าตอนนั้นเขาเล่นคิดคู่ก็แรงเหมือนกันนะ แต่มันต้องเป็นฝ่าย support แบบฝ่ายชาร์จอะให้เพื่อนเล่นอย่างเดียวเลย ยิงไกลไม่ได้ เดี๋ยวไปตรงนี้เขาจะไปเก็บตาล่าเขาด้วยเขาจะไปเก็บไอ้นี่เก็บเหรียญ ตายบ่อยกันเกินอะไม่ไหวอะ ต้องเอากล่องสมบัติมาเพื่อเอาเหรียญอะ วิ่งเก็บไว้ทัน เก็บยาด้วย เฮ้ยเมืองนี้ไม่มีใครฟาร์มเลยนะ
นั่งเล่น นอนเล่นไม่ได้ ของเล่นในชีวิต
กินอะไรอันนี้ ได้ได้กินอะไร
มีอะไรกิน
อยากกินอะไรนะ วันนี้กินอะไรกินแต่ ต่อสาม ยาไม่ค่อยมีนะเก็บยา
ไม่เจอตัวเลย
อืมบอกแล้ววันนี้ไม่มีใครมาฟาร์มเลย
พอเจอก็เจออย่างนี้ด้วย
โหพอเจอนี่ไม่ได้เจอที่เดียวเลยอ่ะ มันเห็นเรายิงกันไม่ได้เลยนะ โผล่มาเลยอ่ะ
เอ้า
รอเลยเหรอ รอเลย
หลายรอบละ ไม่ได้พูดเล่นแล้วนะ เหี้ย
น้องฟ้าก็คือ
ไปแล้วเหรอ ถ้าเจอที่อัพปืนขอไรเดอร์
Capturing the defense airdrop.
อะไรไม่มีคนอะ
ไหม เยอะ
ไปไปเพื่อนไปช่วยส่งแฟนเรามีตัว
Enemy spotted.
มาขึ้นมาเราจะพาไปหาแฟนเรามีกี่ตัวให้เราเขาอยู่บนเขาอะเขาดูบนเขาให้เพื่อนมาหนึ่งตัวเออไม่เห็นเลยว่ะมันเกินระยะยิงอะ
Enemy spotted.
ใครไอ้ดำมันโดนเหรอโดนโดนเหรอ
เยอะเยอะเยอะเออตรงนี้เต็มเลยไอ้วอลเขียวอะ
เกินระยะว่ะเพื่อนลงไปเจอตีนเลยตรงเพื่อนอะ
รถหนีเว้ย
ตุ๊ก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 หน่อย
ตู้ชุบตู้เอ้ยดำตรงดำมีตัวไอ้ดำเลยอะตายยัง
แตกแล้วแตกแล้ว
ตรงตู้ชุบตรงตู้ชุบมาหน่อยมาหน่อยมาซ้อนหน่อยลูกสองไม่มีเวล
เห็นเข้ามาโกดังโกดังซ้ายอ่ะโกดังซ้ายไปเลย
เฮ้ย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 
เอาเลยมาพร้อมกันนะ
เข้ามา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 เลยทุกคนดูวิ่งเติมเลย
กำลังไปเติมกำลังไปเติมกำลังไปเติม
เติมมา เราซ้ายกู
อ้าย
ไอ้ทุกคนเลย
เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยอยู่ไหนอะคนยำตรงเนี้ยอุ้ยสองปีมีตัวข้างกำแพงนำทุกเลย
บอยแม่บอยแม่บอยทางแม่บอย
ตั้งไอวอลตั้งไอวอลนะ
เจ็บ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 
ชุบหน่อย
โอ้เยอะจังวะ
เอา
โอ้โห
โอ้เหรียญกูสองพันเก้าเลยอะ
เนี่ยบอกแล้วว่ามัน นี่เหรียญสามพันคูณ แม่ง มันโอ้โหมันจุด
เยอะเยอะเพื่อน
เลย
เอาเลย
โอ้โหมันคนยังเยอะอยู่เลยอะ
เอาให้ก็ได้มาคนนึง
ตึงนะเว้ยตอนเนี้ยไม่ใช่ไม่ตึงนะเนี่ย
ใน
เวลาเหรียญกูเยอะที่ไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ไม่ได้ใช้เสียดาย ตายไม่ว่าหรอก
เบอร์พ่อมึงอะเฮียนี่มันสุกิซูซูกิ
ลองมันยิงอะ เอ้ยมันมันนั่นกันอยู่ไปได้นะ
ตรงวินิคูเปอร์ไม่ใช่มินิคูเปอร์ คูเปอร์เป็นล้าน ได้ไง ก็พอมัน ของลูกค้า บางคนไม่ทางผิดทางอะไร
ลุมยิงเลยอะเพื่อนได้ได้ได้มันยิงกันอยู่ เอาถอดมันมาว่ะ
โอ้โหเยอะจังวะดูดิโอ้
โอ้
โอ้ยอมเถอะ
โอ้ตีเดียวกันนี่อ่ะ ถ้าเป็นยิงกันเล่นกันก็ได้ละ เบอร์สิบเอ็ด
ไหวเยอะ